Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Nikon งาน Japan Expo Thailand 2017 รายการ Japan อร่อยสุดๆ จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกอาหารที่น่าสนใจทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยมี 2 กูรูและ 4 reporter มาแนะนำความอร่อย ขอแนะนำกูรูพี่ปู ผู้พิชิตทุกตำนานในอาหารของญี่ปุ่น กระเป๋าหนักใจดีถ้าอยากกินของดีๆให้ตามพี่มา กูรูพี่อ้อมผู้ชื่นชอบและหลงใหลในอาหารญี่ปุ่น อยากกินอะไรให้บอกร้านไหนอร่อยพี่อ้อม confirm น้องไอซ์สาวสวยผู้ชื่นชอบเนื้อย่าง โดยเฉพาะส่วนที่ติดมัน ผู้ที่กินได้แบบอร่อยแบบไม่เคยห่วงสวย น้องโบสาวเผ็ดเซ็กซี่ สาวสวย food chain ผู้ชื่นชอบอาหารเส้น อาหารเส้นขอให้บอก น้องโบสุดได้หมด น้องอ้อม สาวหวานน่ารัก ผู้ที่หลงรักในขนมหวาน แก้วสแนะไทยแลนด์ สาวสวยร้อยช็อตถ่ายมาร้อยเลือกได้แค่หนึ่ง ปิดท้ายด้วยน้องชี ผู้ช่ำชองตู้กดน้ำทั่วญี่ปุ่น และตามด้วยสโลแกน ถ้าเธอสวยเรา take care ดูแล 24 ชั่วโมง รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้เราจะพาไปชิมอาหารสไตล์ modern ที่ร้านคิชิริ พบกับเมนูเด็ด Golden Snow ข้าวโพดทอดกรอบ เนื้ออบจาน signature รีซอตโต้สุดหรู และเมนูของหวานอย่างช็อกโกลาวาแสนอร่อย ร้านคิชิรินี้ตั้งอยู่บนชั้น 6 ของตึกคิวพลาซ่า ลงสถานีเอบิสึมาก็ถึงเลย การเดินทางถือว่าสะดวกมากๆ ย่านเอบิสึนั้นอยู่ใกล้กับย่านชิบูย่า ห่างกันเพียง1สถานีรถไฟฟ้าเท่านั้น ทำให้ย่านนี้คึกคักเต็มไปด้วยร้านอาหารต่างๆมากมาย
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเอบิสึนะคะ ตึกที่เราจะไปกินวันนี้อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย
ในครั้งนี้กูรูพี่อ้อมและน้องอ้อมอาสาพามาชิมความอร่อยกัน
ตอนนี้นะคะพี่อ้อมก็พาน้องอ้อมมาที่สถานีเอบิสึค่ะ
ค่ะ
เรามีร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือร้านนี้เลย
ร้านนี้เล
คิชิริค่ะ
ยคิชิริ
ร้านนี้นะคะออกแนวเป็น modern Japanese นะคะ
ใช่เป็นสไตล์ modern หรูหรามาก
เดี๋ยว ใช่แล้วเดี๋ยวจะพาน้องอ้อมไปชิมดูว่าร้านอาหารที่พี่อ้อมแนะนำเนี่ยมีอะไรเด็ดน่าโดนบ้างรับรองว่าถูกใจแน่นอน มีเมนูเซอร์ไพรส์ด้วยนะน้องอ้อม
ว้าวพี่อ้อม
รับรองว่าสวยงามโดนใจ
อยากรู้แล้วว่าเข้าไปข้างในกันเลยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะตามมาเลย
ไปกันเลยค่ะ
ภายในร้านคิชิรินั้นเป็นร้านสไตล์โมเดิร์น ภายในจะตกแต่งได้อย่างสวยงามทันสมัยมากๆ เมนูแรกที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ Golden Snow เมนูสุดอลัง ที่เรียกว่า Golden Snow นั้นมาจากวิธีการทำนั่นเอง ได้จากการนำไนโตรเจนเหลวมาผสมกับชีส แล้วนำไปราดบนมะเขือเทศ ชีสที่กลายเป็นผงเพราะโดนความเย็นนั้นก็เหมือนกับหิมะสีทองที่โปรยปรายลงบนมะเขือเทศนั่นเอง เมนูนี้เป็นที่นิยมของสาวๆ เพราะเมื่อเวลาสั่งออเดอร์แล้ว พนักงานจะยกชีสและไนโตรเจนเหลวมาทำที่โต๊ะและพร้อมเสิร์ฟเลยทันที ทำให้ตื่นตาตื่นใจมากๆ น้องอ้อม reporter ของเราถึงกับตื่นตาตื่นใจอยากชิมบ้างเลยทันที
เป็นไงล่ะ ดูน่าตื่นเต้นไหม
น่าตื่นเต้นมากพี่อ้อมอุ้ยมีควันด้วยอ่ะ
失礼します。
เป็นไอซิ่งหรือเปล่าโอ
อันนี้เป็นไนโตรเจนเหลวนะคะ
้ ไฮโดรเจนเหลวใช่ไหมคะ
ใช่ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่า
ว้าว
Golden Snow ค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นชีสกับไนโตรเจนเหลวนะคะ
โห
เป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์ไหมพี่บอกแล้วจะมีเมนูเซอร์ไพรส์สวยงามมาก
เซอร์ไพรส์มา ก อ๋อ
สุดยอด
ขอถ่ายรูปได้ไหมพี่อ้อม
เอาเลย
โอ้
อื
สุด
ม
โอ้
น้องรู้ไหมว่าอุณหภูมิไนโตรเจนเหลวมันลบเท่าไหร่คะ-196
ตื่นเต้น
องศานะ
196เลยเหรอคะพี่อ้อมโห
ใช่แล้วเพราะมันจะเย็นมากเวลากินจะสดชื่นสุดๆ เนี่ยแหละราดบน tomato นะรับรองว่าสุดยอดจริงๆรับรู้ถึงความเย็นซ่าๆอร่อยไหม
โห คือเขามี story มากพี่อ้อมคือแบบเป็นเมนูที่แบบน่าตื่นเต้นมากอะ
ใช่แล้ว ใช่ อาริกาโต
อาริกาโต
ลองกันเลยไหมคะ
ลองกันเลย
น้องอ้อมเรียบร้อยแล้วลองชิมเลยมันเหมือน appetizer ที่สดชื่นมาก
ว้าว ตอนเขาทำแบบน่าตื่นเต้นมากพี่อ้อม
ใช่แล้วค่ะกินพร้อมกันเลยนะพยายามคีบ
เดี๋ยวมาลอง ชิมรสชาติกัน
ทั้งชีสทั้งมะเขือเทศพร้อมกันเลยค่ะ นั่นแหละหยิบไปเลย
เดี๋ยวลองชิมนี้ก่อน
อ่ะลองดู เป็นไงบ้างอร่อยไหม สดชื่นใช่ไหมล่ะ
คือกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบ fresh อะสดชื่นมากพี่อ้อมพี่อ้อมลองชิมค่ะ
ค่ะทีนี้ลองกินพร้อมกับมะเขือเทศแล้วลองดูว่ามันจะเข้ากันได้ดีขนาดไหน
จะบอกว่า ปกติไม่ชอบมะเขือเทศสดแต่พอท
เข้าใจเลยเรื่องแบบนี้เข้าใจเลย
านกับไอตัวเนี้ยโดยชีสกับเมื่อกี้ที่เขาลองโชว์ให้ทำนะคะโชว์ทำให้ทำคือแบบรู้สึกว่าสดชื่นมากรู้สึกว่า fresh มากพี่อ้อมลองชิมดู
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างคะ อร่อยมาก
อร่อยเหมือนทุกครั้งค่ะมะเขือเทศของญี่ปุ่นเนี่ยรสชาติดีนะคะมันจะไม่มีกลิ่นเหมือนที่แบบทางบ้านเราสำหรับคนไม่ชอบมะเขือเทศอย่างน้องอ้อมอย่างเงี้ยทานได้สบายเลยแล้วเข้ากับตัว basil sauce เนี่ยอร่อยมาก
คือมันลงตัวมากค่ะทุกแบบส่วนผสมส่วนประกอบทั้งหมดคือแบบ
ใช่แล้ว จานนี้แนะนำเลยนะคะที่ร้านนี้คิชิริค่ะถ้าใครมาทานที่นี่นะคะก็ลองทานดูเพราะว่านอกจากได้ความตื่นเต้นหูใช้ไนโตรเจนเหลวนะคะในการทำรสชาติยังอร่อยสดชื่นอีกด้วยค่ะถือว่าเป็นเมนู
ลงตัวมาก ใช่
appetizer แนะนำเลย มาแล้วอันนี้ถือว่าเป็น signature dish ของที่นี่เลยนะเป็นเนื้ออบค่ะ
อ๋อ เรียกว่า popular มาก
ใช่แล้วเป็นไงล่ะสีสันน่ากินไหม
Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Nikon งาน Japan Expo Thailand 2017 หลังจากที่ลิ้มลองเมนูเด็ดอย่าง Golden Snow ไปแล้ว จานที่ 2 ที่ขอแนะนำก็คือ ข้าวโพดทอดกรอบ จานนี้ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะถึงแม้ว่าจะดูหน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่รสชาตินั้นสุดยอดจริงๆ ข้าวโพดหวานมาก และยังคลุกเคล้ากับเครื่องปรุง ทำให้จานนี้อร่อยสุดๆไปเลย
ว้าวเมนูต่อไป
สวยงามไหม
มันคืออะไรคะพี่อ้อม
ลองดูซิลองทายดูซิว่าสีสันน่ากินขนาดนี้คืออะไร
มันคืออะไร
เริ่มแล้ว
ว้าว
ดูกรอบไหม มันคือข้าวโพดค่ะ
อืม
อาริกาโต
อ่ามาแล
มาแล้้วตักเสิร์ฟให้ก่อนเลย
ว ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น handmade sauce ด้วยนะคะ ของโปรดของที่ร้านทำเองเลย
โอ
ใช่แล้ว
้ คือลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะ
ลองชิมดู รสชาติจะเป็นอย่างไร ซอสอร่อยเชื่อพี่อ้อม เข้ากับข้าวโพดได้อย่างดี เป็นไงมั้งกรุบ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 ไหม
อืม
คาวาอี้เกิล
อร่อยมากจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะพี่อ้อมลองชิม
อ่ะ กินด้วยกัน
อร่อยมาก คือเขาทอดแบบใช้วิธีที่แบบ
ข้าวโพดของญี่ปุ่นอร่อยเนาะ
เป็นวิธีของเขาอ่ะคือมันไม่อมน้ำมันแล้วมันก็กรอบมาก
อือฮึ ใช่
รสชาติก็หอมหวานมาก อร่อยมากค่ะ
ตัวแป้งที่เขาใช้คลุกข้าวโพดเนี่ย เขาปรุงรสมาด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วเข้ากับตัวข้าวโพดดีเนาะข้าวโพดหวานมาก
ใช่ใช่ เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ
อร่อยจานนี้จานนึงแนะนำนะคะ
confirm
ลองชิมดูแล้วเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
คาวาอี้เกิล
อร่อยมากจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะ
ดูเหมือนว่าทั้งสองสาวจะชื่นชอบกันทั้งคู่ ทางร้านบอกว่าข้าวโพดนั้นใช้พันธุ์ดีจาก Hokkaido และตัวเครื่องปรุงนั้นก็เป็นแบบโฮมเมดสูตรเฉพาะของทางร้าน ต่อไปเป็น signature dish ของทางร้านกับเนื้ออบสูตรพิเศษ จานนี้ทางร้านจะใช้เนื้อ wagyu ชั้นดี ปรุงรสนิดหน่อย จากนั้นก็อบโดยควบคุมระดับอุณหภูมิให้ได้ความสุกระดับพอดี จึงทำให้เนื้อนั้นดูชุ่มฉ่ำมากๆ ยิ่งได้ซอสเลิศรสและมันฝรั่งอบประกอบกันเป็นจานนี้ขึ้นมา ถือว่าลงตัวสุดๆ วิธีการกินให้อร่อยก็คือ การคีบเนื้อม้วนพร้อมกับมันฝรั่งบด แล้วจิ้มวาซาบิลงไปด้วย จากนั้นคีบเข้าปากในครั้งเดียว ก็จะทำให้ได้รับรสที่อร่อยที่สุด
มา
สำหรับตัว Signature Dish ของเราจานนี้นะคะ วิธีการกินเลยน้องอ้อมง่ายมากพี่จะบอกว่าวิธีการกินให้อร่อยที่สุดนะคะ
ค่ะ
ให้เอาเนื้อนะคะ กับมันฝรั่งบดที่อยู่ข้างล่าง ซอส แล้วก็ตัวเนี่ยค่ะวาซาบินะคะ จับเป็นคำเดียวกันแล้วก็เข้าปากไปเลย
คือห่อแล้วก็เอาเข้าปากเลยแล้วแบบเมี่ยงคำบ้านเราเรียกแต่นี่จะดูหรูหรากว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วจัดการเลยค่ะน้องอ้อม่แต้มวาซาบิไปด้วย
นี potato อยู่ข้าง เหมือนเป็นมันบดอยู่ข้างใต้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวอ้อมจะม้วนนะคะม้วนเป็น
นี่สวยงามมาก
น้ำซอสนิดนึงแล้วก็วาซาบินิดนึง
อือหือ
น่ากินไหมคะ
สุดยอดจริง
อิจฉาแน่นอนเลยจริง
น้องอ้อมลองกินดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ๆละลายไหมคะ สุดยอด จุดเด่นของเนื้อจานนี้นะคะคือ
พี่อ้อมต้องชิมก่อนแต่ยังไม่พูด
มันจะนุ่มมากนะคะ มันจะนุ่มแล้วก็ตัวซอสเนี่ยรสชาติมันจะเข้ากันได้ดีนะคะ
อร่อยอ่ะ
วิธีการกินแบบน้องอ้อมที่กินเมื่อกี้คือถูกต้องเลยคือใช้เนื้อเนี่ยม้วนห่อกับมันฝรั่งนะคะลงไป ตามด้วยวาซาบินิดนึงนะคะ
ต่อไปพี่อ้อมก็ลองชิมดูบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
จะบอกว่า
เรียกว่าฟินด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียว มาถึงเมนูต่อไปที่เราจะขอแนะนำจานนี้เรียกว่ารีซอสโต้ในชีสก้อนใหญ่ วิธีการเสิร์ฟของจานนี้จะพิเศษมากๆ เพราะจะนำข้าวรีซอสโต้ไปคลุกเคล้าในชีสก้อนโต ทีเด็ดเพิ่มเติมที่เพิ่มความหรูหราให้กับจานนี้ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะรีซอสโต้จานนี้ได้ใส่เห็ดทัฟเฟิลลงไปด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเห็ดที่มีราคาแพงมากๆ
โห
อันนี้คือชีสทั้งก้อนเลยนะน้องอ้อม
มาเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ใช่เลย ดูวิธีการคลุกซะก่อน รับรองว่าชีสหนำแน่ๆ
โอ้โห
ยอดมาก
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่แล้ว รับรองความอร่อยความหอมของชีสแน่นอน
ดูมันจะซึมเข้าไปในเนื้อข้าวอ่ะพี่อ้อมคิดว่าแบบ
โอ้ใช่
คงจะแบบกลมกล่อมหอมหวานแบบ
ใช่แล้ว
ทั้งสองสาวฟินกับความหอมอร่อยของทั้งชีสและก็ของทัฟเฟิล
อร่อยมากกลมกล่อมมาก
หอมชีส
ใช่มันหอมชีสมันเข้ากับข้าวมากพี่อ้อมแบบลงตัวมากๆเลยค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
โอเค
Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Nikon งาน Japan Expo Thailand 2017 มาปิดท้ายด้วยของหวานแสนอร่อยอย่างช็อกโกลาวา ที่ทางร้านตั้งใจตกแต่งจานมาให้ทางรายการโดยเฉพาะ ที่จานเขียนคำว่า Welcome to Japan และลงท้ายด้วยชื่อร้านอย่างคิชิริ ส่วนฝั่งทางน้องอ้อมนั้นมีตกแต่งเพิ่มเติมเป็นรูปธงชาติญี่ปุ่น ส่วนทางกูรูพี่อ้อมเป็นรูปภูเขาไฟฟูจิ ช็อกโกลาวาที่แสนอร่อย เสิร์ฟพร้อมไอศครีมวานิลา เรียกว่าเป็นการปิดท้ายมื้อที่แสนอร่อย
ยิ้มหวานใช่ไหมคะ ว้าว
มีเขียน Welcome ด้วยอ่ะ
อ้าย
Thank you ありがとうございますดูนี่นะคะดูนี่
นี่ธงชาติญี่ปุ่น
นี่ น่ารัก
น่ารักมาก
มากอ่ะ เขียนว่า Welcome Japan
อันนี้ของพี่อ้อมของพี่อ้อมเป็นภูเขาไฟฟูจิน่ารักไหมคะ สุดยอดจริงๆเลย Welcome Japan นะคะแล้วก็มีชื่อร้านคิชิริ สุดยอดจริงๆ อันนี้คือเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ ก็เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกัน จะเห็นว่าเขา paint จานมาให้เราด้วยใช้ช็อกโกแลตซอสเขียนให้
ใช่น่ารักมาก
นะคะ อันนี้เป็นภูเขาไฟฟูจิค่ะของพี่อ้อม
ของอ้อมเป็นธงชาติญี่ปุ่นค่ะ น่ารัก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นลาวาข้างในกันดีกว่าว่าจะชุ่มฉ่ำขนาดไหน
พร้อมแล้ว
แหม
อ๋อ
เจาะซอสช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะตอนนี้เริ่มกินได้เลยน้องอ้อมของหวานปิดท้ายของเรานะคะ
ใช่ ลาวาแบบข้นมาก
ยอดจริงๆ ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยนะคะ มีความสุขเวลาได้ทานของหวานนะคะ
อร่อยมากพี่อ้อม
ใช่ ได้ไอศกรีมวานิลาดีๆกับช็อกโกแลตหอมๆอร่อยๆนี่
ใช่
ยอดจริงๆค่ะ
จะบอกว่าช็อกโกแลตของเขาแบบข้นมากและเข้มมากพี่อ้อมอร่อยมากกินกับไอศครีมวานิลา
ของพี่อ้อมกินกับภูเขาไฟฟูจิด้วยได้ไหมคะ ชอบภูเขาไฟฟูจิกินด้วย
น่ารักมากอ่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นเมนูปิดท้ายที่ยอดเยี่ยม่มาก
ใช เปิดมาก็ตื่นเต้นอลังการ
อือฮึ
ปิดก็สวยงามมากคือแบบน่ารักคาวาอิมากเลย
เป็นไงน้องอ้อมพี่อ้อมพามากินร้านนี้ถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจมากพี่อ้อมแบบเซอร์ไพรส์มากค่ะ
ใช่แล้ว ร้านนี้นะคะเหมาะกับเป็นแบบมากับเพื่อนก็ได้หรือจะมาเป็นคู่รักก็ได้นะคะเพราะดูบรร่ยากาศตกแต่งในร้านเนี่ยสวยงามมาก
ใช
มาง่ายๆเลยค่ะ นั่งมาลงที่สถานีนะคะเอบิสึนะคะ ออกมาปุ๊บตึกอยู่ทางตรงข้ามทางออกเลยกดลิฟต์ที่ชั้น 6 นะคะ ร้านคิชิรินะคะ ก็รอบริการทุกท่านอยู่นะคะ รับรองว่าเมนูอาหารเป็นแบบ Japanese Fusion เนี่ยอร่อยและถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะ
อร่อยมาก
ใช่ไหมคะ
ร้านก็สวยด้วยพี่อ้อมเป็นสไตล์ modern Japanese ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ร้านนี้กับร้านคิชิริเมื่อคุณมาเยือน Tokyo เพียงหนึ่งสถานีจากชิบูย่าเท่านั้น แล้วคุณจะหลงรักอาหารสไตล์โมเดิร์นที่ร้านแห่งนี้ที่มีทีเด็ดอย่าง Golden Snow ข้าวโพดทอดกรอบที่อร่อยสุดๆ เนื้ออบชุ่มฉ่ำจาน signature และรีซอสโต้ที่เสิร์ฟมากับทรัฟเฟิลแบบเต็มๆ ปิดท้ายด้วยของหวานแสนอร่อยอย่างช็อกโกลาวา ที่ร้านคิชิริสถานีเอบิสึ
อย่าลืมนะคะ สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ Japan อร่อยส
Japan อร่อยสุ
ุ
ด
ดๆอึ๊ส Japan อร่อยสุดๆอึ๊ส
ๆ
โออิชิ
ต่อไปนะครับมาถึงช่วงพิเศษของกูรูพี่ปู ในวันนี้กูรูพี่ปูจะขอแนะนำอิซากายะร้านดังส่งตรงจาก Osaka กับร้านดังร้านนี้ชาคาริกิ 432 สาขาที่กูรูพี่ปูจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือสาขาคณาพยาติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาบนถนนพระราม 3 วิวสวยมากๆ ตามไปดูกันเลย เมื่อนึกถึงเมือง Osaka นะครับจานแรกที่พี่ปูจะแนะนำเลยก็คือเจ้าของทอดเสียบไม้หรือคูชิคสึนั่นเอง ของที่นี่กรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน กินแล้วนึกถึงบรรยากาศที่ Osaka เลย เมนูต่อไปเลยนะครับ ถือว่าเป็น signature ของร้านชาคาริกิ 432 เลย ใครมาที่นี่ต้องโดนเมนูนี้เลยนะครับ กับ takoyaki ของร้านนี้นะครับ เขาให้เราทำเองได้ด้วย นอกจากจะอร่อยแล้วยังสนุกสนานอีกด้วย เพื่อนๆมาที่นี่ห้ามพลาดเมนูนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ร้านนี้ takoyaki creamy มากๆ เมนูต่อไปนะครับ ถือว่าใหญ่อลังการมากๆ เพราะเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับเรือลำโตๆก็คือซาชิมิรวมนั่นเอง มีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยในเมนูนี้นะครับ อย่างเจ้า otoro มันละลายในปากเลยและชิ้นหนามากๆ อุนิ อิคุระ ไพ่โอตาเตะ แซลมอน โอ้โห สุดยอดและฟินมากๆนะครับ เพราะของทุกชิ้นเนี่ยสดมากๆเลย เพราะส่งตรงมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ ลองให้ได้นะครับเมนูนี้ มาถึงเมนูเด็ดประจำเกาะชิโกกุกันบ้างนะครับ ก็คือปลาคัตสึโอะเผาฟาง เมนูนี้แนะนำเลยนะครับ หลังจากที่เราออเดอร์ไปเนี่ย เชฟจะทำการเผาฟางให้เราดูเลยนะครับ ตรงริมแม่น้ำ เราก็จะได้เห็นลีลาการทำของเชฟที่สุดยอดจริงๆ และเขาก็จะหั่นหั่นหั่นเสิร์ฟมาให้เราถึงโต๊ะเลย เราได้ชิมเข้าไปนี่นะครับ บอกได้เลยว่ามันหอมละมุนลิ้นมากๆ เมนูนี้ห้ามพลาดเลยครับ มาถึงเมนูเด็ดที่อร่อยและหอมสดชื่นมากๆเลยนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ หม้อไฟหรือว่านาเบะหมูสไลด์กับไส้วัว ของที่นี่นะครับ อร่อยเด็ดมากๆ เพราะว่าทีเด็ดของเขาเนี่ยอยู่ตรงน้ำซุปเลยนะครับ เขาได้จากการเคี่ยวของเจ้าไส้วัวกับมิโซะ จึงทำให้น้ำซุปเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมอูมามิมากๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าแทบจะซดยกหม้อไปเลยทีเดียว เพื่อนๆมาร้านนี้ห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะครับ นาเบะหมูสไลด์กับไส้วัว มาถึงเมนูสุดท้ายถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ก็คือไข่ปลาแซลมอนแบบล้นทะลัก เวลาเราออเดอร์ไปนะครับ พนักงานเขาจะมาเสิร์ฟให้เราถึงโต๊ะ โดยจะมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย ที่เด็ดอยู่ตรงที่การเทไข่ปลาแซลมอนลงบนชามเราค่อยๆเททีละถ้วยทีละถ้วยนะครับ พร้อมกับเปล่งเสียงมาว่าวัดเซ่วัดเซ่วัดเซ่มันหมายความว่าเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมเราก็ต้องวัดเซ่เอาอีกสิมากันเยอะๆแล้วก็ต้องกินให้หมดนะครับ เมนูนี้เด็ดมากๆ เพราะว่านอกจากอร่อยมันยังสนุกสนานอีกด้วย เพื่อนๆห้ามพลาดเมนูนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแนะนำร้านเด็ดของพี่ปูในวันนี้ ตามมาชิมกันเยอะๆนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากมาชิมฟรีที่ร้านชาคาริกิ 432 นะครับ วันนี้กูรูพี่ปูมี voucher มูลค่า 600 บาท 2 รางวัล ให้มาลุ้นสนุกสนานและกินอร่อยเหมือนพี่ปูเลยนะครับ กติกาง่ายๆเลย 3 ข้อคือ 1. กดติดดาวเพจ Japan อร่อยสุดๆนะครับ เพื่อนๆกดติดดาวแล้วช่วยแคปหน้าจอส่งมาใต้โพสต์นี้ให้เราดูด้วยนะครับ 2. คอมเมนต์ถึงเมนูที่เพื่อนๆชอบนะครับว่าอยากกินอะไรบอกเรามาได้เลย 3. แชร์โพสต์นี้นะครับ เพียง 3 ข้อเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ลุ้นมาชิมฟรีกับเราแล้วทำเลยนะครับ จะรออะไร
เรามาถึงแล้วนะคะที่ร้านลาชิชู Princess เลย
ใช่ค่ะ
ตามเข้ามาดูเลยค่ะ น้องอ้อมวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านชิบูย่านะคะ แต่ว่าพี่ก็ยังคิดถึงอาหารอร่อยๆใน Osaka อยู่เลย
ใช่คิดถึง
ตรงนี้เลยนะครับ เด่นตรงที่เดมิกาซอสของที่นี่เข้มข้นมากๆ
Japan อร่อยสุดๆ